เหล่าน้องๆเดอะสตาร์เนี่ยไปร่วมกันแพ็คของบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันนะคะที่ราบที่กรมทหารราบ
อืม ค่ะ
สิบเอ็ด
อ๋อ
ใช่แล้วเมื่อรู้สึกว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมาใช่ไหมคะเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็ดูนะคะว่ามีใครเป็นใครนะคะเป็นแบบว่ามีน้ำใจมีทั้งศิลปินแล้วก็มีแฟนคลับก็ไปช่วยกันร่วมด้วยแล้วก็มีพนักงานของ Exact ก็ไปร่วมด้วยนะคะ
อ๋อ ไปกันหมดเลย
ไปกันเยอะแยะมากมายเลยก็ไปช่วยกันนะคะแพ็คของกันนะคะ
อืม
ก็ เดี๋ยวมีพี่นกสินใจด้วยนี่
นี่ไงพี่นกเมื่อกี้ไงสิ
นั่งกับพื้นเลยนะคะแพ็คของกันเล่ยทีเดียวนะจ๊ะช่วยกับพวกพี่ๆทหารนะคะ
ใช อุ๊ย ที่เราเห็นทั้งหมดนี่คือ นี่คือไปพร้อมกันหมดเลยเหรอ?
ใช่แล้ว
หลาย ๆ คนที่เข้ามามีบรรดาแฟนคลับ แล้วก็มีแบบทีมงงทีมงาน
อ่า
แล้วก็มีเหล่านักแสดงเข้ามา
ครับ
แล้วก็ทุกคนมาด้วยใจแล้วก็ทำงานกันเต็มที่มาก ๆ เลย ครับผมวันนี้ก็รู้สึกดีใจครับดีใจครับ
ใช่ครับก็จริงๆก็พวกเราก็เห็นใจนะครับกับกับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงนี้เราเรามีการแสดงด้วยนะครับแต่ว่าเราได้เลื่อนเลื่อนออกไปนะครับผมก็คือเราก็เห็นอกเห็นใจแล้วก็ผู้คนที่เอ่อจะมาดูเนี่ยก็คงจะมาดูได้ได้อย่างไม่สะดวกนักนะครับก็เลยแบบว่าเห็นใจก็เลยมาช่วยกันเอ่อตรงนี้ดีกว่าครับเพราะว่าการที่ว่าเอ่อสิ่งหนึ่งคือน้ำใจของพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับช่วยช่วยกับผู้ที่ประสบภัยได้ครับผมเข้าใจครับเข้าใจครับเพราะว่าทุกคนก็เอ่อทราบว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงนะครับเพราะว่าทุกคนก็ประสบปัญหาหมดทั้ง
ครับ ครับผม ครับผม อืม
เอ่อภาคต่างๆของประเทศไทยนะครับผมก็ตอนนี้คือน้ำท่วมเยอะมาก
ครับ อืม
นะครับผมแล้วก็ทุกคนก็เข้าใจว่าเอ่อที่เอ่อการแสดงละครเวทีของเราเนี่ยหยุดไปเพราะอะไรนะครับผมแล้วก็เนื่องจากว่าพอเราได้มีช่วงเวลาที่หยุดเนี่ยนะครับจากการที่เราพักการการฝึกซ้อมหรือว่าการแสดงเนี่ยก็เลยได้นำเวลาตรงนี้เนี่ยมาช่วยช่วยเหลือกันอย่างที่ภาพที่ทุกคนได้เห็นกันในนี้นะครับผมก็เป็นภาพที่เอ่อประทับใจครับแล้วก็แล้วก็เป็นโอกาสดีมากๆที่ทุกคนจะได้มาช่วยกันในวันนี้ครับผม
อืม